สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ลูซี่ทำอะไรคะ กินอะไรคะ กินอะไรคะ
Go.
ช็อกโกมุยเวียน อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย พูดสิคะ อร่อย
Tiga.
อืม
Ya,
จ้า มัมมัมลูกมัมก่อน มัมก่อน อร่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่พาไปเที่ยวนะคะ แต่งตัวสวยๆไปเที่ยวกัน
Più timore, te lo voglio urlare, questo grande amore.
ไหนคะ
Avión.
อาเวียงอยู่ไหน Ven aquí สิ Ven aquí อาเวียง
Avión. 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 Okay, avión.
Ven aquí. <laughs>
E I O U E A E.
มาช้อปปิ้งกันนะคะ อ่าดูเสื้อยังไม่ได้ดั่งใจเลยค่ะ
E M
เขียนอะไรคะ
Mm,
ดูสิเขียนอะไรลูก
Window guy meow.
หืมเหมียว
Meow da da meow. Papa. Yapi.
No no en la mesa no.
Yapa. A. O.
<laughs>
Ba. A E I E. <laughs> Yippee. ยังไม่เมีย
ฝนตก
กระตะ
กลับบ้าน
กระตะ
Autobus.
จะไปบุช
<laughs>
แม่ Yeah.
จ้าของย่าอาบวยล่ะของอาบวยล่ะ
D.
ไม่เอาลูกเอาไม่เอาไม่ได้ ของอาบวยล่ะ แปลกตาไหมคะวันนี้อยู่ที่ไหน อพาร์ตเมนต์ค่ะอพาร์ตเมนต์ที่รถตั้งใจจะเอาทำเป็นร้านนวดอะนะ ตอนนี้คือมันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะแต่ว่า มันกลายเป็นห้องพักไปแล้วนะเพราะว่า ไม่รู้เมื่อไหร่รถจะได้เริ่มต้น เปิดร้านนวดสักทีนะก็คืออพาร์ตเมนต์ตรงเนี้ย พ่อแม่สามีเขายกให้นะให้ทำเป็นร้านนวดอะนะ วันนี้ก็เลยพาลูซี่มาไม่ได้มาเกือบสามปีเต็มนี่เป็นห้องนอนนะที่เวลาเราจะต้องมามาคือเวลาเรามาเปิดร้านนวดที่เนี้ย
Mom, mom.
เราจะต้องนอนตรงเนี้ย จันทร์ถึงวันศุกร์เราต้องนอนที่นี่ใช่ไหมเสาร์ที่เราก็กลับไปนอนที่บ้านอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะ ที่ทำงานของรถนะนะ ตึ้งตึ้งอันนี้เป็นห้องกินข้าวนะคะ ลูซี่ แล้วทำไมลูซี่หิวนมไปมัมมัมนมกัน
Mama.
อืม ห้องนี้นะคะเราตั้งใจจะเอาไปทำห้องห้องนวดนะ ได้ทั้งนวดไทยได้ทั้งนวดน้ำมันเลยนะเพราะว่าห้องมันกว้างอะเนาะ ก็เลยใช้ ทาสีนะคะเลือกเป็นสีเหลืองเพราะว่ารถชอบสีเหลืองอะนะ นี่อุปกรณ์ครบหมดแล้วคือมาอยู่นะสบายเลยอะนะ กลายเป็นห้องพักค่ะคือตอนนี้เรายังไม่มีโครงการที่จะเปิดนะว่า อะไรยังไงตอนไหนก็คือให้โควิดมันหายก่อนนะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในเมืองนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนนึงนะคะนี่ห้องนอนเล็กค่ะ ทำอะไรล่ะคะลูซี่ฮะ หืม หืม ของซื้อใหม่หมดเลยนะคะใส่ใหม่หมดเลย เดี๋ยววันหลังมาเที่ยวแล้วมากินข้าวที่นี่กันมาทำกับข้าวที่นี่เนาะ ในคงในครัวอะไรมันก็มีครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ นี่ ดูเขาทำเหมือนมันเขาเปลี่ยนตรงเนี้ยค่ะ เนาะเนี่ย อุปกรณ์อะไรก็มีครบหมดทุกอย่างทำกับคงกับข้าว เนาะ มาอยู่กับแม่ตรงเนี้ยทั้งวันเลย มามามุส ปิดไฟในครัวเอ้ยปิดไฟห้องน้ำก่อน ไปไปโซฟาไปดูโทรทัศน์ไปฟังเพลง Vamos
Ocho.
ใส่กางเกง ไปเล่นบอลของของย่าพังหมดแล้วนะใส่กางเกงลูกใส่กางเกง ไม่ร้อนแล้วหนูทำน้ำเปียกใส่แม่เป่าแห้งหมดแล้วเอาเอาไดร์เป่าผมเป่าแล้วลูก ใส่กางเกงค่ะใส่กางเกง
Ya
จ้าของอาบวยล่ะ ของอาบวยล่ะเอาใส่ไว้เอาใส่ไว้แล้ว
Ya.
อืมของอาบวยล่ะเอาใส่ไว้ลูกเอาใส่เอาใส่ไว้
No.
สี
Baba.
สำรวจไปสำรวจไปแม่นั่งรอนี่นะคะ ขึ้นมา
Oh,
ขึ้นมา
Nike.
ขึ้นมาสิคะขึ้นมาไหม
E.
ขึ้นมา
E.
สีปีนขึ้นมา อึ๊บ <laughs> โอเค
Gimana?
เราก็ช้อปปิ้งได้ของมาค่ะส่วนใหญ่เป็นของลูซี่นะ ของรถไม่มีอะไรเลยมีแต่กางเกงเพราะว่าอยากได้กางเกง กางเกงเนี่ย ราคาจริงๆมันเกือบ
Nih.
หกสิบยูโรได้นะ ราคาจริงๆมันผ้ามันดีมากรถจะเอาไว้ใส่ตอนหน้าหนาวอะแล้วมันเหลือเหลือแบบแปดยูโรเองค่ะ ผ้าดีมากผ้าหนารถซื้อแต่ยี่ห้อเนี้ยใส่เฉพาะตอนหน้าหนาวนะคะ
Ui.
สวยมากชอบ
Ui.
มันอุ่น แล้วก็ อีกอันนึงก็ เนี่ยค่ะ <laughs> ซื้อแต่กางเกง ลองดูมันถูกดีอ่ะสี่ยูโรเองอ่ะ นี่ ยี่ห้อของ R H and M นะคะ เกงใน เกงในแล้วก็ถุงรองเท้าเอถุงเท้าค่ะ ห้าคู่เลยนะ นี่เป็นของลูซี่ซื้อรองเท้าให้ลูซี่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป เรียกอะไรวันหยุดกันนะคะวันหยุด holiday นะ จะพาลูซี่เข้าไปทำบัตร พาสปอร์ตอะค่ะก็ซื้อเสื้อผ้ามาให้ซื้อชุดมาให้อะไรเงี้ย เสื้อผ้าของลูซี่อย่างนั้นเลยนะเยอะมากเลย เต็มเลย เนี่ยค่ะ สวย ของลูซี่สวยนะเห็นไหม สวย ใส่กับรองเท้าสีชมพูเอาหนูบังกล้อง เสื้อผ้าถูกอะไรนะว่าลดราคา
Oh, ya.
ไป
Dime que no.
ร้องไหมคะฮะโรซี่จะร้องไหมคะ Vamos. ¿No quieres?
¿Qué? ¿Hay chocolate?
Sí, comió un helado.
Oh, ¿qué hay? Ven, perro, perrito. Oh, oh, ven.
Uy, qué grande.
Ven. Arriba, bien, muy bien.